รู้สึกไงบ้างที่ได้มีโอกาสที่จะมาเข้าเฝ้าเนี่ย
ดีใจค่ะ ที่ได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีค่ะ
ครับ เห็นขาเห็นบอกเจ็บอยู่
ไปทำเข่ามาค่ะ
ไปทำเข่ามา
เพิ่งได้สองเดือนเนี่ย
อ่า
อยากเห็นค่ะ
อยากเห็นพระองค์ท่าน
ค่ะเสด็จประเพชรบุรีเป็นโอกาสค่ะ
ครับ การมาเข้าเฝ้า
โอ้โห มีความยินดีมากปลื้มมากเลยค่ะ ลูกปลื้มท่านพระองค์เสด็จมาไม่เคยเห็นท่านนานแล้ว ดีใจมากเลยค่ะ
วันนี้มารอตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
อ๋อรอตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ
อืมแล้วก็ได้มีโอกาสได้เห็นพระพักตร์
ค่ะ ค่ะค่ะปลื้มมากเลยค่ะ ในชีวิตเลยค่ะ
แต่เมื่อวันแรกเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนใช่ไหมคะหมายกำหนดการน้องก็ส่งข่าวมาให้ตลอด ก็ไม่ไปไหนเลย วันนี้มีนัดกับใครก็ไม่ไป แล้วเดี๋ยวมาถ่ายรูปเพื่อจะส่งไปต่างประเทศด้วย ลูกก็รอดูอยู่
แล้ววันนี้เป็นไงฮะได้เห็นพระพักตร์
ค่ะ ได้เห็นพระราชินีปลื้มมากเลยค่ะ แม้จะนิดเดียวนึกว่าพระองค์จะชะลอนานกว่านี้แต่ทราบว่าท่านคงจะรีบเสด็จกลับ แล้วก็ดีใจมากคือเห็นคนเยอะมากด้วย มันเป็นอะไรที่ปลาบปลื้มใจมากๆเลยนะคะแล้วรับเสด็จท่านมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ เป็นอาจารย์อยู่พรหมา แล้วก็นะได้ได้คุยให้ชาวต่างชาติฟังกลุ่มนั้นเขาก็ยินดีเข้ามาจากเนเธอร์แลนด์นะคะเขาก็ปลื้มใจ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ About our king
Uh, about the king, and uh, he's uh, for the first time coming, right, in uh, four years.
โอเค โอเค
I like, I like it very much.
I like
I love king, I love queen. Bye bye.
Thank you so much.
ซาบซึ้งค่ะ ไม่ทราบจะบอกความรู้สึกยังไงนะคะ ทุกคนคงจะน้ำตาซึมเหมือนกันนะคะ เป็นความสุขค่ะ เป็นความสุขที่ได้เห็นพระองค์ได้ได้เสด็จออกมาที่เพชรบุรี เป็นบุญของชาวเพชรบุรี แล้วก็ชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นอย่างยิ่งค่ะทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ